Sabbadānaṃ dhammadānaṃ jināti. การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทานทั้งปวง คำสอนตอนหนึ่งของพระพุทธองค์ จากใบไม้ในกำมือ บทที่ 25 ทานที่มีอานิสงส์ไพศาล พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ทานจะมีผลมากอานิสงส์ไพศาล ถ้าประกอบด้วยองค์หก กล่าวคือ หนึ่ง ก่อนให้ ผู้ให้ก็มีใจผ่องใสชื่นบาน สอง เมื่อกำลังให้ จิตใจก็ผ่องใส สาม เมื่อให้แล้ว ก็มีความยินดีไม่เสียดาย สี่ ผู้รับเป็นผู้ปราศจากราคะ หรือปฏิบัติเพื่อปราศจากราคะ ห้า ผู้รับเป็นผู้ปราศจากโทสะ หรือปฏิบัติเพื่อปราศจากโทสะ หก ผู้รับเป็นผู้ปราศจากโมหะ หรือปฏิบัติเพื่อปราศจากโมหะ ภิกษุทั้งหลาย ทานที่ประกอบด้วยองค์หกนี้แล เป็นการยากที่จะกำหนดผลแห่งบุญว่ามีประมาณเท่านั้นเท่านี้ อันที่จริงเป็นกองบุญใหญ่ที่นับไม่ได้ ไม่มีประมาณ เหลือที่จะกำหนด เหมือนน้ำในมหาสมุทร ย่อมกำหนดได้โดยยาก ว่าประมาณเท่านั้นเท่านี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คราวหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศล ราชาแห่งแคว้นนี้ เข้าไปหาตถาคตและถามว่า บุคคลควรจะทำทานในที่ใด เราตอบว่า ควรให้ในที่ที่เลื่อมใส คือ เลื่อมใสบุคคลใด คณะใด ก็ควรให้แก่บุคคลนั้น คณะนั้น พระองค์ถามต่อไปว่า ให้ทานในที่ใดจึงจะมีผลมาก เราตถาคตตอบว่า ถ้าต้องการผลมากแล้วละก็ ควรจะให้ทานในท่านผู้มีศีล การให้แก่บุคคลผู้ทุศีล หามีผลมากอย่างนั้นไม่ สถานที่ทำบุญเปรียบเหมือนเนื้อนา เจตนาและไทยทานของทายกเปรียบเหมือนเมล็ดพืช ถ้าเนื้อนาบุญคือบุคคลผู้รับ เป็นคนดีมีศีลธรรม และประกอบด้วยเมล็ดพืช คือเจตนาและไทยทานของทายกบริสุทธิ์ ทานนั้นย่อมมีผลมาก การหว่านข้าวลงในนาที่เต็มไปด้วยหญ้าแฝกและหญ้าคา ต้นข้าวย่อมขึ้นได้โดยยากฉันใด การทำบุญในคณะบุคคลผู้มีศีลน้อย ธรรมน้อย ก็ฉันนั้น คือย่อมได้รับผลบุญน้อย ส่วนการทำบุญในคณะบุคคล ซึ่งมีศีลดี มีธรรมงาม ย่อมจะมีผลมาก เป็นภาวะอันตรงกันข้ามอยู่ ดังนี้ เพราะฉะนั้น บุคคลไม่ควรประมาทว่าบุญหรือบาปเพียงเล็กน้อยจะไม่ให้ผล หยาดน้ำที่ไหลลงทีละหยด ยังทำให้หม้อน้ำเต็มได้ฉันใด การสั่งสมบุญหรือบาป แม้ทีละน้อยก็ฉันนั้น ผู้สั่งสมบุญย่อมเปี่ยมล้นไปด้วยบุญ ผู้สั่งสมบาปย่อมเพียบแปร่ไปด้วยบาป ธรรมะคำสอนตอนหนึ่งของพระพุทธองค์ จากใบไม้ในกำมือบทที่ 25 ทานที่มีอานิสงส์ไพศาล ก็จบลงเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดการแบ่งปันธรรมะของพระพุทธองค์ในครั้งต่อไป อโรคยา สุขกาย ใจเบา ขอบคุณและสวัสดีครับ